นุ๊กหลังประกาศเลิกนางแบบ โดนแซะแรงลั่นคนเดิมสันดานเดิม นักร้องหนุ่มนุ๊กธนดล สิริแววได้ออกมาขอลดสถานะคู่จิ้นกับปายฉัตรนภาหรือป้ายปายโอริโอและยังถูกขุดว่ากำลังศึกษาดูใจกับนางเอกสาวอายปรียณัฐล่าสุดภาพยนตร์สยามภาวลัยชั้น 6 ศูนย์การค้าสยามพารากอน นักข่าวก็ไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์นักร้องหนุ่มถึงประเด็นเรื่องดังกล่าว ซึ่งนุ๊กธนดลก็ได้เปิดเผยว่าอัปเดตเรื่องหัวใจหน่อยที่ก่อนหน้านี้มีคนจับจ้องสรุปตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โสดสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยครับ ก่อนหน้านี้อายปรียณัฐออกมายอมรับว่าเลิกกับเราแล้ว จริงเท็จเป็นยังไง ก็ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เราก็มีเปิดใจคุยกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยุติแล้ว โดยเหตุผลหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ขอพูดแล้วกัน บางคนรู้สึกว่าทำไมจบความสัมพันธ์กันเร็วจัง จริงๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเกี่ยวกับ FC หรือเปล่า FC หรือเปล่าที่ทำให้เราทั้งสองคนไม่ได้คุยกันต่อ เราอยากจะบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับ FC เลย คนสองคนที่เปิดใจคุยกัน มันก็อยู่ที่คนสองคนนี่แหละ ยืนยันว่าเลิกกันด้วยดีครับ โอกาสที่จะ return ล่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ หัวเราะ ถามว่าตอนนี้ที่เลิกกัน เสียน้ำตาไหม คือมันเข้าใจกันด้วยดีครับ แฟนคลับว่ายังไงบ้าง ให้กำลังใจหรือว่าดีใจ หัวเราะ มันก็มีหลายๆความคิดครับ แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือผมโสดแล้ว ถามว่าพร้อมเปิดใจไหมหรือยัง ตอนนี้ทำงานครับ ทำงานแล้วมีความสุขครับ แต่ก็ไม่ถึงกับปิดตัวเอง จริงๆผู้ชายผู้หญิงทุกคนก็ต้องมีคู่อยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้เราคิดว่าเราทำงาน แล้วครอบครัวก็มีความสุขด้วย พี่ๆ FC ก็ชอบเวลาเราทำงาน ถามถึงเรื่องที่โพสต์แคปชั่น จะไม่ย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่จะใช้เวลาที่เหลือเดินต่อไปเพื่อปรับปรุง เกิดอะไรขึ้น อันนั้นง่ายๆเลยครับ เข้าไปดูแคปชั่นในเน็ตแล้วเห็นมันโดนใจ อันนี้มันโอเคดีอะไรประมาณนั้น ก็เลยเอามาโพสต์ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้นอย ทุกวันนี้ปกติทำงาน มีความสุขดีมากเลย ส่วนเหตุผลที่อยากโพสต์ข้อความนั้นเพราะว่ามันมีหลายๆอย่าง ที่เราอาจจะเคยผิดพลาดมาก่อนในอดีต เลยรู้สึกว่าข้อความนี้มันดีนะ ที่แบบว่าเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ แต่ว่าต่อจากนี้เราก็สามารถที่จะเลือกทำในสิ่งที่ดีได้ เห็นข้อความที่คนเข้าไปแซะแรง ว่าคนเดิม สันดานเดิม เปลี่ยนอะไรได้ไหม สำหรับคนแซะใช่ไหม ถามว่ารู้สึกอะไรไหม จริงๆแล้วแต่ก่อนคิดนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเลือกโฟกัสคนที่รักเราดีกว่า หลังจากเอามาจับต้นชนปลายดูแล้วรู้สึกว่าคนที่รัก และคนที่ให้กำลังใจเรา มีปริมาณที่เยอะกว่ามาก เลยอยากที่จะถนอมใจที่พี่ๆเหล่านั้นมากกว่า ส่วนผมเองก็ไม่ได้ไปตอบโต้อะไร